เวลากินแล้วอ่ะมันจะไม่ปวดขาก่อนนอน
อันนี้คือตัวพญาอินทรีใช่ไหมคะ
อ่าก็ใช่
กับพัสโกทานทานอะไรมั่ง
คือคือเราจะกินหมดเลยวันทั้งสามอย่างเลยวันหนึ่ง
สามอย่างคือมีพัสโกพญาอินทรีแล้วก็
อืม
จี ทู คือเห็ดหลินจือใช่ไหมคะโอเคเดี๋ยวเล่าอาการให้ฟังนิดนึง
ใช่ แต่แล้วตอนเช้าน่ะปกติเมื่อก่อนนี้จะ มันจะไม่ค่อยอยากจะตื่นไงมันเพลียมันเมื่อยอะแต่ตอนนี้มันก็คือแบบปกติ
อ่า ค่ะ
อืมไม่มีอะไรแล้วตอนนี้
อืม
แต่ แต่น้ำหนักไม่ขึ้นนะ
อืม
ปกติ แต่จะถามว่ากินข้าวได้ไหมก็ปกติคือจะไม่มีแบบว่า เพิ่มความอ้วนความอะไรแล้วอย่างเงี้ยเรามันจะไม่ขึ้นเพราะว่าเราชั่งดูแล้วน้ำหนักเราวันกินวันแรก
อ่า
น้ำหนักเราสี่สิบสี่จุดหกมันก็ยังสี่สี่จุดหกอยู่ แต่คือมันมันดีที่ว่ามันไม่เวียนหัวไม่ปวดหัวแล้วก็ตอนเช้ามันไม่มันไม่งี่เง่าตอนก่อนนอน
ตื่นมาแล้วสดชื่นว่างั้น
เออเออ
อืม
แล้ว
มี
แล้วเมื่อก่อนมันจะปวดขาไง
ค่ะ
อืมปวดขา
แต่กินกินเข้าไปแล้วรู้สึกว่าเบา
เบาตัวดีขึ้น
เบาเรื่องขาที่ปวดก็เบาขึ้น
อืมดีขึ้น
ดีขึ้นเนาะ
ตอนนี้ก็เลยจัดชุดใหญ่
ค่ะ
ตอนนี้เออ
ตอนนี้ก็เลยจัดชุดใหญ่เลยค่ะ
จัดชุดใหญ่ละวันนี้
ค่ะ
ก็
ไม่ยังมีโอกาสอีกหลายหลายรอบอีก
ค่ะ <laughs> ประทับใจสินคะ
อืม
แต่หนูรู้สึกว่าพี่ออนเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลขึ้นไหมใช่รู้สึกแบบ
ใช่ไหม
ดูสดชื่น
สดใสขึ้น รู้สึกว่ามีพลังขึ้นจริงไหมคะ
แต่ไม่รู้แต่เห็นเห็นแต่คนลูกค้าเขาบอกว่าเอ๊ะทำไมดูดีขึ้นอะไรทำนองนี้เออเอาเอาจริงลูกค้าเขาพูดจริงลูกค้าพูดจริง
นี่ จริงใช่ไหมคะอ่า ค่ะอืม
เมื่อก่อนเราจะเป็นแบบ หงุดหงิดหงุดหงิดอ่ะบางทีลูกค้ามามัน
อ่า
คนนู้นก็จะเอาคนนี้ก็จะเอาแบบเราเหนื่อยอ่ะ
ค่ะ
อืมมันมันเหนื่อยมันก็หงุดหงิดอะนะ บางที พระก็มายืนรอ
อืม
จะใส่บาตร
อืม
ว่าทำไมต้องมายืนรอเราวะ <laughs> เราเหนื่อยแล้ว
แต่เดี๋ยวนี้ดูมีพลังสดสดชื่นขึ้นเนาะ
เออเดี๋ยวนี้ตื่นแต่เช้าด้วยตื่นตีสี่ตีสี่ก็ตื่นละเมื่อก่อนตีสี่แล้วอ๋ออีกสิบนาทีนะบางที
ค่ะ อ่า
อ๋อจะอิดออด
ตีสี่ครึ่ง ยังไม่ตื่นแล้วทีนี้พอตื่นขึ้นมาลูกค้าก็
ค่ะ
ทำไม่ทันลูกค้าก็บ่น
โอเค
ทำลูกค้าพอลูกค้าบ่นเราเริ่มมีอาการ
โอเคสรุปแล้วก็คือทานแล้วเรารู้สึกว่ามีพลังขึ้นเนาะ
ก็ดูดีขึ้นเออมีพลังขึ้น
ตื่นได้ง่ายไม่ไม่งัวเงียสดชื่นขึ้น
อืม
นะคะแล้วก็มีคนทักว่าผิวพรรณ
อืม
ผ่องขึ้น
แต่ อืมแต่เราเราก็รู้อะว่าตัวเองดูดีขึ้น
โอเคค่ะขอบพระคุณมากค่ะพี่ออนขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
แต่อืมแต่